สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสอง ตุลานะคะ คุณได้ Page of Swords นะคะ เขาได้เป็น The Hangman นะคะ กลับหัว ยืนตรงขึ้นได้แล้วนะคะ วันนี้คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขาไม่อยากจะรอเวลานะคะ แห่งการที่จะปรับความเข้าใจกันหรือว่าการที่จะมาสารภาพรักกันนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะคบหากันใหม่ๆ หรือว่าเล็งกันไว้อะนะ ตัวคุณเป็น Page of Swords เนี่ยหมายถึงว่าอาจจะมีการตัดสินใจค่ะ ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าการแอบส่องแอบดูแฟนของตัวเองนะคะ แล้วก็พร้อมกับการตัดสินใจที่จะให้โอกาสกันใหม่สำหรับคู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะไพ่บอกว่า listen to your intuition ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็ทำตามนะคะ สิ่งที่ต้องการนะ อีกใบหนึ่งนะคะ Romance Angels บอกว่า express your love นะคะ คิดอะไรบอกอย่างนั้น รักใครก็บอกเขาสารภาพรักได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแฟนยังงอนอยู่โกรธอยู่เนี่ย ก็ควรที่จะมีการไปบอกความรู้สึกนะว่ายังแคร์เขาอยู่นะคะ จะประสบความสำเร็จ